สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และกระบวนการเจริญเติบโตกัน หลายคนอาจจะเคยได้ยินข้อมูลผิดๆที่ส่งต่อกันมา วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัย และใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาช่วยอธิบาย ให้พวกคุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ เชิญไปรับชมหัวข้อตามนี้ได้เลยครับ โดยเรื่องแรกนะครับที่คนมักจะเข้าใจผิดอ่ะนั่นก็คือขนาดของอวัยวะเพศนะครับ มีผลต่อการสืบพันธุ์หรือไม่ครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเชื่อว่าขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยโดยเฉพาะองคชาตและมดลูกนะครับ มีผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือคุณภาพของเซลล์สืบพันธุ์นะครับ เช่น อสุจิในเพศชาย และไข่ในเพศหญิง รวมถึงสมดุลของฮอร์โมนเพศนะครับ เช่นเทสโทสเตอโรนนะครับของผู้ชายและเอสโตรเจนของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ในความเป็นจริงนะครับ ขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในภาวะเจริญพันธุ์นะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือการทำงานของอัณฑะและรังไข่นะครับ ที่ผลิตเซลล์สืบพันธุ์ได้ปกติ และไม่มีความผิดของปกติของระบบสืบพันธุ์ เช่นภาวะที่มีบุตรยากหรือ infertility ครับ ครับ โดยเรื่องเข้าใจเรื่องที่สองที่แบบผู้คนอาจจะคิดว่าแบบอ่าเป็นเรื่องที่ถูกนะครับ ก็คือแบบผู้หญิงเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้ทุกวันหรือไม่ครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแบบเออผู้หญิงเนี่ยครับสามารถตั้งครรภ์ได้ทุกวัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับภาวะเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยขึ้นอยู่กับรอบเดือนหรือว่าประจำเดือนนะครับ ซึ่งมีช่วงตกไข่เพียงไม่กี่วันเท่านั้นอ่าโดยปกตินะครับการตกไข่เนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือน โดยไข่หรือว่าโอวัมนะครับที่จะถูกปล่อยออกมาจะมีอายุได้อย่างน้อยเพียง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เท่านั้น แต่อสุจินะครับสามารถมีชีวิตอยู่ในระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงได้นานถึง ห้า วันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยครับควรอ่าก่อนวันตกไข่ไม่กี่วันนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสตั้งครรภ์ได้อีกด้วยครับ ดังนั้นการรู้จักการเจริญพันธุ์เนี่ยครับหรือว่า fertility window จะช่วยให้เราเข้าใจในการโอกาสการตั้งครรภ์ได้ดียิ่งขึ้นครับ และมาถึงหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะแนะนำได้นะครับว่าเป็นเรื่องที่ผิด นั่นก็คือวัยรุ่นเนี่ยไม่ควรมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเร็วเกินไปนะครับ บางคนนะครับอาจจะคิดว่าหากวัยรุ่นเนี่ยเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงร่างกายที่เร็ว หรือว่าช้ากว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ แต่นั่นไม่จริงเลยนะครับ เพราะว่าการเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยเจริญพันธุ์เนี่ยของแต่ละคนขึ้นอยู่กับพันธุกรรม และก็ปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ โดยเด็กผู้หญิงเนี่ยอาจจะเริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่อายุ เก้าถึงสิบหก ปีนะครับ ส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะเริ่มมีเสียงแตกหรือว่าแบบอวัยวะเพศเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ และมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศชายตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปี ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ หากพัฒนาการของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเร็ว บางคนอาจจะช้า ก็ขึ้นอยู่ที่พันธุกรรม แล้วก็ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมของแต่ละคนด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจในระบบการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของมนุษย์มากขึ้นนะครับ และไม่หลงเชื่อความเข้าใจผิดกันอีก ถ้ามีอะไรสอบถามหรือว่าสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ